โอเคค่ะ ก็ออกมาจาก ตรง เมโทรแล้วนะคะเหนื่อยหน่อยมันใช้สองอัน อ่าคราวนี้นะคะ ก็อยากจะมาพูดถึงนะคะว่าช่วงที่ก่อนที่จะเข้าไปซื้อ ticket ได้เนี่ย ก็คือว่าเราอ่ะจะต้องทำการสแกน เช่นเรามีกระเป๋า แล้วก็จะเข้าเครื่องสแกนกระเป๋านะคะ ว่ามีสิ่งอะไร แปลกปลอมไปไหมอะไรแบบเนี้ยค่ะ แล้วก็สแกนตัวด้วยนะคะ ถึงเรา จะได้ไปซื้อ ticket ได้นะคะ ticket ของเขาเนี่ยถามว่าแพงไหมถ้าสำหรับแพรแพรมองว่าไม่แพงนะ เพราะว่ามันแบบสิบรูปียี่สิบรูปีแบบเนี้ยบางทีก็ สามสิบรูปีถ้ามากสุดจริงๆที่แพรเคยใช้นะแต่ว่าปัจจุบันนี้ก็ อาจจะไม่ไม่ทราบเหมือนกันเพราะว่าไม่ได้ไปไหนตลอดเวลาเหมือนเมื่อก่อนก็ เมื่อก่อนถ้าหนักๆจริงๆก็มาสามสิบห้ารูปีเองประมาณเนี้ยค่ะ ก็ถือว่า มันเป็นอะไรที่คน จับต้องได้ ค่ะใช้งานได้แล้วก็ปลอดภัยสำหรับผู้หญิงเพราะว่ามันมีตู้ผู้หญิงเนาะ อันนี้ค่ะ ย่านนี้เขาเรียกว่ามันดี้เฮาส์นะคะก็จะเป็นย่านเกี่ยวกับพวก ดนตรีนาฏศิลป์ เป็นเอ่อพวกเอ่อข้าราชการก็จะอยู่ประมาณนี้อะค่ะก็จะอยู่ ช่วงนี้อยู่ใกล้ๆกับอินเดียเกตนะคะอันนี้ก็ถึงแล้วที่เรียนของแพรนะคะเดี๋ยวฉายให้ดูนี่นะคะศรีรามพาเจกราเกนดา ฮัลโหล เกเซโฮ นี่นะคะที่เรียนของแพร เรียนมาแปดปี อันนี้จะมีที่เรียนของแพรจะมี เอ่อเวทีสามเวทีนะคะอันนี้คือเวทีข้างนอกเวทีธรรมชาติแล้วก็ตรงข้างๆนี้ ทะลุเอ่อ building นี้ไปนะคะก็จะเป็นอีกอันนึงนะคะ จะเป็นโรงละครใหญ่แล้วก็มีละครและโรงละครย่อยด้วยนะคะก็จะเป็นอีกแบบนึงอันนี้คือหอพักของแพรนะคะ นี่เลย หอพักที่อยู่มาห้าปี นะคะหอพัก ก็ดี มีเรื่องราวดีๆเห็นไหมจะเห็นไหมตรงสูงสุดตรงเนี้ย เนี่ยแหละคือห้องเก่าแพร แล้วตรงเนี้ย คือห้องเก่าของสัตยกามนะจ๊ะผมลิขิตเป็นแดนชักพาจริงๆเลย โอเคเดี๋ยวเราจะพาไปดูแคนทีนกันนะคะ อันนี้แหละคือ ทางเข้านะคะ ของนักแสดงเข้าวิ่งเข้าวิ่งออกได้นะคะเพื่อจะไปลงละครนะคะก็จะเป็นแบบนี้ มาเราไปดูกันเถอะ อันนี้นะคะ ถ้าลงไปอ่ะก็จะเป็น เอ่อ โรงละครเล็กนะคะ ก็จะมีสามโรงละคร อันนี้โรงละครเหมือนโรงละครใต้ดินอะประมาณนั้น โอเค เราไปดูแคนทีนกันเถอะ ไม่รู้มีใครอยู่หรือเปล่า ไม่ได้มานาน It's closed เนอะ อ๋อ นี่นะคะ แคนทีนของแพร ก็จะเป็นแบบนี้ นะคะ เงียบกิ๊บเลย อยากให้ดูกว้างๆ อันนี้คือแคนทีนของพวกแพรนะคะ อันนี้ทางเข้าข้างหลัง อันนี้หอ อันนี้หอหญิง ฝั่งนี้หอหญิง ฝั่งนี้หอชาย นะคะ อันนี้ อันนี้คือหน้าต่างห้องเรา อันนี้คือหน้าต่างห้องสติกรรมนะคะ ผมได้คิดไปเองครับพ่อ จริงๆเลยนะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูกัน อืม โอเค เราลองขึ้นไปกันดีกว่า ที่จริงเขาไม่ให้คนนอกขึ้นนะ ถ้าสมมติแบบเราออกมาแล้ว แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราค่อยยิ้มสยาม แล้วบอกว่า I just want to come to meet you ประมาณนี้เป็นต้น เหนื่อย เนี่ยก็จะเดินขึ้นแบบนี้ ทุกวันทุกวัน เนี่ย อันนี้ห้องน้ำหอชายนะคะ เราก็จะเห็นแบบนี้ อันนี้ห้องน้ำหอหญิง มีห้องเดียว เราไปหาคนกัน Hello. Hi. Yeah, now I'm making video, that's why.
Okay.
Yeah. So take care นะ
Okay.
Okay, bye bye.
How are you?
Take care. बहुत अच्छा. आप खाना खा लिया?
Okay.
खाना? खाना खा लिया?
खा लिया।
Oh, ठीक है, ठीक है. Good, good, good. अच्छा. โอเค เดี๋ยวเราจะไป ที่ออฟฟิศกันนะ ที่จริงอ่ะ เดินมาเนี่ยจะมาหา รุ่นพี่คนนึง ที่จริงไม่ใช่รุ่นพี่หรอก แต่ว่าก็ ถือว่าเหมือนเป็นรุ่นพี่ที่อยู่หอเนี่ย แต่ที่จริงเราเขาทำงานที่นี่ ดูแลเกี่ยวกับ พวกเรื่องหอ แล้วก็ดูแลเกี่ยวกับพวก เอ่อห้องสมุดอะไรแบบเนี้ย ถ้าสมมติอยากจะยืมอะไรอะไรแบบเนี้ย พี่เขาก็จะคอยช่วยเหลือในตรงนี้นะคะ ก็เหมือนเป็นพี่สาวคนหนึ่ง แต่ก็จะทุกคนเขาจะใช้คำว่าแมมนะ แต่ว่าสำหรับเราเราบางทีเราก็จะใช้คำว่าพี่มากกว่า นะ ก็จะประมาณนี้ ไป เราจะไปออฟฟิศกันนะคะ ไปรับใบจบ คือส่งอีเมลอะไปหาเขาตั้งแต่ประมาณวันที่ ก่อนเดินทางประมาณ หนึ่งอาทิตย์ ได้ว่าจะมาขอรับใบจบนะ ก็มาดูกันนะคะ ว่าจะได้ใบจบจริงหรือเปล่า ถ้าได้ก็ดี แต่ถ้าไม่ได้ก็ โห ไม่รู้อะเพราะว่าเราย้ายเราจะย้ายเมืองนะคะ อันนี้อยู่ที่เดลีเนาะเราก็ จะย้ายไปอยู่ที่ปัตเตียลานะคะ แถวปัญจาบเนาะ ก็จะทางเหนือเหนือหน่อย นะคะ นี่ชื่อที่เรียนของเรานะคะชีรามพาเตียการะเกนดา เราไปกันเลย Finally eight year นี่ค่ะเดี๋ยวจะเข้าไปเซอร์ไพรส์ครูเรานะตื่นเต้นมากเลย Go to meet Virendra Guruji. Hello.